สวัสดีครับ วันนี้พูดถึง patch ประจำวันที่ 30 นะครับ จากที่อ่านดูก็ไม่ค่อยมีอะไรว้าวเท่าไหร่นะ มันก็จะมี บ่อน้ำนะครับ รับ buff อยู่ที่คาเฟออนนะ อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ที่หลัง แล้วก็ drop 50% ของขวัญจากต้นไม้เนี่ย ก็คือของขวัญปีใหม่นะครับ เขาแจก มีวันนี้ได้หินคลอนนะครับ สำหรับ จุดลับนะครับ จะอยู่ตรงนี้เนาะ ต้นไม้ไฮเดล นี่ เดี๋ยวผมค่อยรับทีเดียวนะครับ เพราะมันมี quest อะไรสักอย่างอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่ามันเป็นรายวัน ก็น่าจะรับได้แค่วันละครั้ง แล้วก็ปีศาจหิมะอันนี้ยังงงอยู่นะครับว่ามันเกิด เวลาไหนนะครับ กดรับปืนที่ตัว Y นะครับ ผมก็รับมาแล้ว โอ้โห <laughs> ยิงเล่นรถไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ก็จุดเกิดมันนะครับ มันก็จะเกิดที่ ฝั่งซ้ายของไฮเดลนะครับ เกิดแถวนี้แหละ ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิด ตอนไหนนะครับ เพราะ 8-12 ชั่วโมง ไม่ทราบเหมือนกันนะ เกิดวันละ2 ครั้งเหรอ แล้วก็โจรสลัดอันนี้คือขายชุดนะครับ สำหรับใครที่ซื้อชุดมา ก็เหมือนจะต้องแค่เอาไปโพสต์มั้ง ไปโพสต์หรือคอมเมนต์ รับรางวัลเมื่อกดถูกใจ อันนี้ผมไม่เคยทำนะ กดตรงนี้เหรอ นี่เรากดถูกใจ ชึบ มอบให้ในจดหมายนะครับ ภายใน2 สัปดาห์ก็คือ อาจจะไม่ได้วันนี้นะครับ โอเคข้าม ก็คือกิจกรรมขายชุดนั่นแหละครับ อันนี้ก็คือแฝด อันนี้ก็กึ่งๆเป็นกิจกรรมขายชุดนะ มันได้ชุด บูซาอะไรนี้ด้วยนะ หน้าตาเป็นไงอ่ะ อ๋อ ไม่มี ชุดวูซานี้นี่น่าสนใจนะ อัปเดตไม่มีอะไรครับ อัปเดตแค่ Ranger อย่างเดียว จากที่อ่านมา แล้วก็มี quest นะครับ quest คิว เพื่อเอาใบบอสนะครับ น่าจะไม่เป็นกิจกรรมนะ น่าจะมีแบบตลอดนะ นี่ อันนี้เป็นขนาดกลางนะครับ มันจะมีขนาดใหญ่มาก ก็คือมันจะได้ใบบอสนะครับ ก็อันนี้น่าจะเพิ่มเข้ามานะ เพราะว่ารอบก่อน 5,000 ตัวมันเป็นกิจกรรมนะครับ แล้วมัน พอจบกิจกรรมมันก็เอาออกไป แต่ว่านี้ มันไม่เขียนว่ากิจกรรมอะ แล้วก็บันทึก ผู้ส่งข่าวสารเล่มที่3นะครับ อัปเดตให้มัน น่าจะง่ายขึ้นนะ แล้วก็ผมยังไม่ทำด้วย ไหนอะ นี่ผู้ส่งข่าวสาร ผมยังไม่ทำนะครับ เดี๋ยวไปหาเวลาไปลองทำนะครับ มันดูเหมือนอัปเดตให้ง่ายขึ้นนะ อันนี้แมกนูตก็ คงอัปเดตแก้บั๊กอะไรสักอย่าง แล้วก็พรแห่งธรณีนะครับ มันควรจะเป็น 5 ชั่วโมง ถ้าถูกแล้ว แต่ว่ารอบก่อนมันเป็น 12 ชั่วโมงนะครับ มันอัปเดตให้ ลดเวลาใช้นะครับ ตัวนี้ผมไม่เคยลงไปฟาร์มนะ ผมไม่รู้ว่ามัน อัปเดตอะไร แล้วก็ โมเวกนะครับ เขาโมเวกเนี่ย นี่ตรงนี้ คนไม่ค่อยฟาร์มกันนะ ตอนเนี้ย ใครอยากฟาร์มไฟหมวก ผมว่าลองดูนะครับ ฟาร์มไอหิน โมเวกเนี่ยเยอะๆ แล้วมันมีโอกาสเจอบอส ง่ายขึ้นนะครับ เนี่ย เจอบอสง่ายขึ้น 50% ก็ คิดว่าน่าจะฟาร์มไฟได้โอเคกว่าปกติ แต่ว่า ผมเคยเห็นเพื่อนผมลงเอาไปเปิดก็ไม่ได้ไฟฟ้านะ ไม่ได้ไฟสีฟ้านะเนี่ย ไฟเนี่ย มันจะได้จากการเอาอัญมณีไปเปิดกล่องด้วย แต่ว่า เพื่อนผมลองเปิดให้ดู 20 กว่าชิ้น ไม่ได้ไฟสีฟ้าเลยอันนี้ต้องลองไปฟาร์มกันดูเนาะ แต่อาจจะได้เป็นพวกคาพาร์ทหรือว่า อย่างอื่นไปขายนะ เอเลเทียแห่งการลืมเลือนนะครับ เอเลเทียตรงนี้ เขาบอกว่า ปรับให้มันแบบว่าใช้เวลาน้อยลงในการเคลียร์ แต่ละดันนะครับ ก็คือเราจะสามารถเคลียร์ดันได้ไวขึ้นปกติลง รอบหนึ่งครึ่งชั่วโมงอาจจะเหลือแค่ประมาณ 20 นาทีหรือ 15 นาทีอันนี้ผมเดานะ แล้วก็ มันจะมีบางด่านที่ ปรับ ให้วิญญาณออกมาทีละ2ตัวอะไรอย่างนี้ แล้วก็ มันจะมีอันนึงอ่ะที่ผมทำคลิปไว้แล้ว มันเอาวิญญาณมาใส่เสาแล้วเปิดประตู3ห้องไม่ทันนะครับ อันนี้เหมือนจะ จากที่อ่านดูมัน แก้ไขแล้วนะ แล้วก็ห้องสมบัตินะครับสำหรับใครที่มีกุญแจ ต้องมีกุญแจอยู่แล้วไปลงกัน คือปกติ ทั้งสองระดับนะครับ มันจะเปิดได้แค่1อันนะครับ ตอนนี้มันจะสุ่มว่า ทั่วไปได้1-2นะครับ แล้วก็ระดับยากได้1-3นะครับ แต่ว่า ผมทำหมวกเสร็จไปแล้วนะ เพราะว่าอันนี้มันดูว่า น่าจะได้ไฟเยอะขึ้น เพราะว่าจากกล่องสมบัติข้างในมันก็มีโอกาสได้ไฟนะครับ แล้วก็ ถ้าเปิด กุญแจได้ อีก3อันเนี่ย โอ้โห รอบนึงอาจจะได้ไฟถึง 5 อันเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้อัปเดต อาโทนะครับ ให้ drop ของทำ ต่างหูนะครับ อันนี้ก็ เรื่อง stamina เรื่องกำลังอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็คือ เพิ่ม ผมคิดว่าเพิ่มเข้ามานะ เพราะว่า ปกติผมไม่เคยเจอนะครับ ลาอูราอูนะครับ เป็นบอส แรดนะครับ อันนี้ มันใช้แลกเป็นขนแห่งจินตนาการนะครับ แต่ว่าใช้10อันเลยนะ แสดงว่า บอสทุกตัวเนี่ยต้อง drop ไอหัวใจของลาอูราแน่นอนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจนะครับ หัวใจของราอูรา ราอูราอูนะครับทำไมชื่อมันต้องแบบ <laughs> เบิ้ลๆอย่างนี้อ่านไม่ถนัด ราอูราอูไลเล่นะครับ มันใช้ในการทำไม่ใช่ มันเพิ่มความทนทานสูงสุด 50 นะครับ น่าสนใจมาก เพราะ ปกติปืนผมเนี่ย มัน 150 แต่ว่าประทับตาไปแล้วนะครับ มันก็พังยากอยู่นะ ถ้าเพิ่มไปอีก 50 นี้ผมว่า เจ๋งเลยอ่ะ quest พวกเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรเพิ่มมานะ แต่มันเหมือนได้ฉายาด้วยนะ แต่ผมทำเสร็จหมดแล้วอ่ะ quest หลักผมไม่เหลืออะไรแล้ว อาจจะต้องไปทำตัวอื่นแต่ว่า มันก็ขี้เกียจเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าให้ไปทำ quest หลักเพิ่มอีกเนี่ย มันจะได้ความรู้ เอ้ย มันจะได้ฉายาเพิ่มนะ อันนี้ก็ โคมไฟนะครับ ไม่รู้ว่าเพิ่มเข้ามาหรือมีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่ อันนี้ของน่าจะเป็นของทำโคมไฟมั้ง อันนี้คืออัปเดต เข้ามานะครับ ตกแต่งเป็นเทศกาลคริสต์มาสนะครับ ก็นี่มีเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็เขาบอกว่าตอนกลางคืนจะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ เนี่ยแสง ผมนึกไม่ออก <laughs> ตอนแรกนึกออกอยู่นะ ลืมอ่ะ แสงเหนือวะ ไม่รู้ว่ะ มาดูอันนี้กัน กิจกรรมรายวันอันนี้นะครับ เปิดกล่องก็คือรับได้เลยนะ ไม่ต้องทำอะไร อันนี้กล่อง เปิดกล่อง ก็คือมาแจกนะครับ แล้วก็ ผมเปิดเลยแหละ เปิดเลยแล้ว ขอกล่องแดงหน่อย ก็ฟ้าอยู่ดีนะ หรือว่าปีใหม่เราต้องเปิดข้าง ต้นสนนะฮะ ต้นคริสต์มาสนะครับ ปีใหม่วันที่อะไร วันที่หนึ่งปะ วันที่หนึ่ง เลขหนึ่งไปเลย ได้อะไรอ่ะ ได้บรรทล่าแห่งแสงมีขีดปะ <laughs> หนึ่งขีด ก็คืออยากให้ผมตีบวกแหละ เพราะว่ามีไม่มีขีดอยู่อันหนึ่ง แล้วก็ นี่ ไปคาปิออน โอเค เอา ขี่ม้าไม่ติดอ่ะ มาถึงแล้วนะครับ
I know everything about the city.
เป็นรายกิจกรรมนะครับ รายวัน ผมจะรับเป็น EXP นะครับ เพราะตอนนี้เก็บเวลอยู่
Curious about anything?
โอเค อ้าว
I'll start drawing.
เดี๋ยวนะ ต้องไปที่น้ำพุ มาขอพรที่บ่อน้ำ แล้วก็ส่งเควสตรงนี้ได้เลย เฮ้ย เขาบอกว่า บอสเกิด อ๋อ มี2ตัวด้วย จุดเกิดนะครับ มันก็จะอยู่ ตรงนี้ โอเค เราก็ขี่ม้ายิงไปเลย ไหนอะ ยิงไม่เห็นโดนเลยวะ <laughs> ขี่ม้ายิง พยายามยิงทั้ง2ตัวนะ แต่จะได้ของเยอะ ใส่ลูกไม่ค่อยได้นะ เวลาขี่ม้า ไม่เข้าใจว่าทำไม ผมอาจจะต้องตั้งล็อกเป้านิดนึงนะครับ เวลาที่ยิงปืน ขอ RPG ได้ไหมครับ ใครอะใคร ไหนอะ มีปืนใหญ่ มีคนเอาปืนใหญ่มาด้วยเหรอ <laughs> มีคนเอาปืนใหญ่มาด้วยเหรอ เฮ้ยฮาเลยนะ ผมชอบในความเอาปืนใหญ่มายิงอะ ยิงได้ปะ ไม่โดน กด F พูดดำนะ เขาบอกว่ากด F พูดดำ มันจะยิง แรงขึ้นนะ ดูเลือดดิ เฮ้ย จะตายแล้วตัวนี้ ลิไม่เต็มนะครับ อ่ะ อัดยาไปอีก <laughs> เพื่ออะไรเนี่ย
Be thankful about the fact that I'm helping you.
อ๋อกิจกรรมอะไรครับเนี่ย แต่ดีหน่อยที่บอสมันตายยาก เพราะว่า คนจะได้มาทันนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเวลาเกิดเหมือน บอสกิจกรรมตัวอื่นน่ะ ดูดิ ปืนแตกแล้วอ่ะ ทำไง อ๋อ น่าจะซ่อมได้นะ ดูจากการวางเต็นท์ของแต่ละคน เดี๋ยวลองดูนะ ทำไมยิงไม่ได้อ่ะ ติดแช่แข็งเหรอ ยิงไม่ได้อ่ะ ปืนยิงไม่ออก ปืนยิงไม่ออก เอ้า อะไรอ่ะ ปืนยิงไม่ออกอยู่ อ๋อ ไม่ใช่ปืนยิงไม่ออก ปืนแตก <laughs> กิจกรรมเลย มัน twerk ใส่ได้เหรอ ซ่อมได้ เอ้ย มัน twerk ใส่เหรอ เฮ้ย มีคนได้ประดับแล้ว เหมือนว่าประดับตัวนี้มันจะ drop item นะครับ โอ้ ประสบการณ์ชีวิตจบเลยเนี่ย อันนี้จบเลย ต้องมานั่งทำอาหารอยู่ในบ้านแล้ว นี่ประสบการณ์ต่อสู้ 10% ผมว่าโอเคนะ ถ้าได้อะ แต่ผมเอาประสบการณ์ชีวิตดีกว่า แล้วไปตั้ง ทิ้งไว้ทำอาหารในบ้าน ประสบการณ์ต่อสู้มี buff ไอ้นี่แล้ว buff 10 ชั่วโมงแล้วรายวัน โอ้โห ไม่ได้นะครับ ได้ 30M ให้ได้ตังค์เยอะอยู่นะ 60M แต่ว่าเนี่ยเราต้องเก็บ เขี้ยวทั้งหมด 10 อันนะครับ ถ้าเราไม่มีดวงนะ แล้วก็ไปแลก แล้วก็เลือกเลยว่าอยากได้อะไร มันจะใช้ได้ 10 ครั้งนะครับ จากที่อ่านมานะ โอเคนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ